คลิปวิดีโอของเราวันนี้นะครับ เราจะติดตามคู่รักชาวรัสเซียคู่หนึ่งครับ ซึ่งสองคนนี้นะครับชอบที่จะเดินทางออกไปข้างนอกอย่างมากครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ และวันนี้ครับเขาได้ไปเจอสถานที่แห่งหนึ่งนะครับในกลางป่า ซึ่งสถานที่แห่งนี้ถูกเชื่อโดยคนทั่วไปว่ามันเป็นที่รวมตัวขององค์กรลึกลับครับ ทั้งคู่นะครับจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจและสิ่งที่พวกเขาเจอก็คือ จุดก่อกองไฟเก่าๆนะครับ แล้วก็มีเทียนที่ถูกวางไว้นานแล้วและที่สำคัญนะครับ พวกเขาได้เจอรูปหนึ่งนะครับที่เป็นรูปที่แปลกประหลาด หลังจากทำการสำรวจได้จนถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะออกมาจากตรงนั้นครับ แต่แล้วครับทั้งคู่ก็เจอกับคนปริศนานะครับที่คลุมผ้าสีขาวครับ แล้วก็มายืนจ้องมองพวกเขาอยู่ เมื่อพวกเขานะครับทำการถ่ายวิดีโอคนปริศนาคนนี้นะครับ คนคนนั้นก็พยายามที่จะหลบเข้าไปหลังต้นไม้ครับ เมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับ คู่รักคู่นี้จึงออกมาจากบริเวณตรงนั้นอย่างโดยด่วนครับ